สวัสดีครับนะอยู่กับช่อง Ahbout Channel นะครับ อยู่กับผมอะนะ วันนี้เรามาที่ร้าน Hotpot Man mala นะเป็นร้าน mala เปิดใหม่นะตรงแถวโรงพยาบาลศิครินทร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะช่วงเช้าช่วงเช้าช่วงสาย โอเค เขาเปิดใหม่นะเขา เห็นในโซเชียลคือคิวเดือดมากนะก็เลยมาลองดูว่า มันจะเดือดขนาดไหนนะร้านเขาเปิด เที่ยงนะครับผมแต่ว่าให้มารับคิวได้ตั้งแต่9โมงนะครับโอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe ด้วย พร้อมแล้วไป มารับคิว Hotpot Man mala สาขาบางนานะเดือดจริง วันนี้วัน อังคารตอนเช้า นี่ผมมา 10:30เนี่ยยังเป็นคิว19แล้วเนี่ย คิวเดือดจริง นะร้านเขาเปิดเที่ยงแต่ว่าโอ้ย ไป ร้านเขาเปิดเที่ยงนะครับ แต่ว่า ให้มารับคิวได้ก่อนเปิดร้านสามารถมารับคิวได้ตั้งแต่9โมง นะครับแต่นี้ผมมา 10:30เป็นวันธรรมดาด้วยแหละนะวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะ เดือดมาก นะอันนี้มาเนี่ย 10:30ยังได้คิว19เลยร้านเขามี22โต๊ะ ก็คือ ได้เข้าไปตอนเปิดร้านพอดีนะครับ โอเคคิวเดือดจริง นี่ร้านเขาก็อยู่ตรงรถไฟฟ้าศรีลาซาลเลยนะครับก็มาลงสถานีนี้ได้นะสายสีเหลืองนะศรีลาซาลเพิ่งเปิด ลงมาแล้วก็เดินเนี่ยเดินเข้ามาตรงเนี้ย นะตรงข้างหน้ามันจะมีหัวปลาช่องนนทรีนะก็เดินมาข้างหลังเป็นโครงการด้านหลังนะเดินมาสุดเลย นะครับนี่ลงบันไดนี้ได้เนี่ยลงบันไดนี้ใกล้ๆ เจออเมซอนแล้วก็เดินเข้ามาก็เจอร้านแล้วนะครับ Hotpot Man นะครับผม โอเคเข้ามาในร้านแล้วนะครับคนเยอะจริงนะเนี่ยมาตอน 11:30นี่คนเต็มร้านเลยนะจากตอนแรกแบบไม่มีคนเลยนะเขาเปิดรับคิว9โมง บางคนก็ ให้คนมาเอาคิวก่อนแล้วก็ค่อยมาตอน 11:30นะครับโอเค เนี่ยหนึ่งรอบก็จะได้ประมาณ22โต๊ะก็จะประมาณ1ถึง22คิวนะ ก็ใครที่มาได้รับคิว1ถึง22เนี่ยก็ได้เซตแรกแน่นอน เขาก็จะมีถ้วยกับ น้ำจิ้มให้เลย นะเสิร์ฟไว้ให้ นี่เป็น เมนูนะครับ399ก็น้ำซุป mala 99 บาท นี่จะมากินชุดนี้499 โอเค499เหมือนเมื่อกี้มันจะเพิ่มเนื้อ โคขุนสันคอมา499นะครับตัวกุ้งสับเนี่ยเขาจะให้แค่คนละที่เท่านั้นนะครับผมอย่างอื่นก็สั่งได้ไม่อั้น โอเคจะมี299อีกตัวหนึ่งด้วยนะ ก็ แต่ว่าในเมนูใหญ่จะมีแค่2ราคา399กับ499ทานได้100นาทีก็ทานไม่หมดปรับขีดละ100 บาทห่อกลับบ้านอันนี้เขาก็จะให้สั่งอาหารผ่าน QR นะครับก็จะมี ราคาบอกนี่แต่สแกน นี่มันเป็น น้ำมันงา
หลอดลมไม่สั่งไปแล้วไง
หอมหอม จืดๆนิดนึงหอมๆจืดๆมันๆ เป็นกระเทียมกระเทียมอันเนี้ย อันนี้ก็หวานหวานเผ็ดหวานเผ็ด นี่น้ำจิ้มข้น
บินก็ดูในนี้ได้เลย
มันก็หวานหวานหวานเค็มหวานเผ็ด นี่ก็มันๆกระเทียมกระเทียม นี่กินเป็นชุด499นะครับอันนี้เป็นเนื้อติดมันที่จะมีในชุด499นี่น่าจะเป็นใบพายนะครับ แล้วก็สันคอนะเป็นเนื้อ3ตัวที่เขามีในชุด499อันนี้ก็เป็นหมูนะหมูจริงเขามีหมู ไม่ติดมันด้วยอันนี้เป็นสันคอแล้วก็3ชั้นโอเค ลองชิมดูนะสั่งมาอย่างละถาดก่อน ซาลาเปาทอดนะครับเขาให้สั่งเป็นชิ้นนะจะอยู่ในหมวดของหวานแล้วก็ สื่อป่าอะไรไม่รู้ นะน่าจะหวานหวาน แล้วก็หมาเวียน อ่านเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะเป็นของทอด นี่น้ำซุปมาแล้วเป็น mala กับซุปกระดูก นี่ของสดที่สั่งนะครับเขาก็จะใส่รวมๆมาให้เราดีไม่เปลืองพื้นที่ นะแต่เขาก็มีชั้นแยกให้อยู่นะ โอเค ครับ อันนี้จะเป็นกุ้งสับนะครับนะในรูปก็เป็น ใบบัวนะแต่ว่าจริงๆเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถ้วยให้นะ ได้คนละที่ ของกินเล่นเป็นไฟแล้วก็ ยำสาหร่าย นี่ฟองเต้าหู้ เนื้อ mala ก็ไส้เป็ด นะยำแตงกวา มันเป็นหลอดลมนะครับ เฟรนช์ฟราย นะมันฝรั่งเคี่ยวหมาป่าเฟรนช์ฟรายคลุก อ๋อมันไม่ได้กรอบ เป็นมันต้มเอาไปผัด ไม่ใช่มันทอด
ภายใต้ถึงบ่ายโมงค่ะ
หมาเวียน
ใส่มาดิ ให้ดิ
เป็นแป้งข้างในไส้ถั่วแดง หมาเวียน <laughs> สือปลา มันแป้งทอด คล้ายๆโมจินะ แต่ไม่ได้เหนียวเท่าเก็บไว้ก่อน <laughs> ของหวาน นี่ตีนไก่ใหญ่มาก มาเลย แบบนี่ไม่ต้องกลัวหดกุ้งก็เป็นกุ้งแกะเปลือกด้วยนะ นี่แกะมาให้แล้วโอเค กินไปเลย ชิลๆสบายๆ นี่ซุปกระดูก นัวนัว หวาน ชิมได้ไหมใน mala เนี่ย ร้านเขาจะมี mala สองแบบนะน้ำมันพืชกับน้ำมันวัวนะแต่ว่าแบบน้ำมันพืชอะมันหมดอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันวัวนะครับข้นมัน โอ้ ฉุนฉุน มันมาก นะแต่ว่ากลิ่นดี mala ที่ถูกต้อง คือนั่งอยู่หน้าร้านอะ ได้ยินไปถึงได้กลิ่นทะลุไปถึงหน้าร้าน กลิ่นดีมาก <coughs> ดี นี่เนื้อติดมันนะครับในชุด 499อร่อยอร่อยนุ่มเนื้อดีมากโอ้ยคุ้มแล้วนะ499เนื้อ ขนาดนี้เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ดูแมงกะพรุนดิยังใหญ่ มาเป็นตัวเลย กุ้ง ยำสาหร่ายนี้จะออกแบบเปรี้ยวๆนะครับจะออกรสเปรี้ยวจะไม่เหมือนยำสาหร่ายญี่ปุ่น นี่เนื้อใบพาย ก็ได้เคี้ยวๆนิดหนึ่งนะครับ
ถึงไหมว่า
ใครชอบเคี้ยวๆก็เนื้อใบพาย นี่หลอดลม หลอดลมก็จะเหมือน ไส้นะครับกรึบๆเหมือนกระเพาะ กรึบๆหนึบๆ กุ้งสับ หมูสับก็ดีนะ อันนี้อะไรนะก้านผักกาดหอมใช่ไหม เห็นรีวิวร้านซูด้าเหรียญเนี่ย เนี่ยเห็นร้านซูด้าเหรียญเขา แนะนำเนี่ยร้านแมนก็มีนะครับ หวานหวานกรอบๆอร่อย นี่เป็นสันคอนะครับสันคอก็จะมีใน สันคอกับใบพายจะมีในชุด399นะแต่ว่าเป็นถ้าเป็นเนื้อติดมันก็ต้องเพิ่มไปที่499นะครับ สันคอ สันคอดีนุ่มถูกต้องนะ ดี399จริงๆก็ อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครแบบเนื้อ lover แล้วก็เครื่องใน lover ก็ ขึ้นไปที่499ฟองเต้าหู้ไส้เป็ด เป็นไส้เป็ดสด ชอบมาก ข้านผักกาดหอม อันนี้หมูสามชั้น สามชั้นก็อร่อยนุ่มดี มาตรฐานมาตรฐาน นี้สันคอน้ำซุปเขาเด็ดมากนะแทบยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยเนี่ยกินเปล่าๆน้ำจิ้มเนี่ยยังไม่ได้ ลองจิ้มเลยนะน้ำซุปเข้มข้นมาก สันคอ นะหมูดีทั้งสองตัวเลยนะทั้งสันคอและสามชั้นนะนุ่มอร่อย นี่เนื้อ mala เนื้อ mala ก็ดีนะ เป็นเนื้อหมักนะนุ่มไม่เหนียวเลย นุ่มมาก นี่ตีนไก่ใหญ่มาก ปลาไส้ไข่เค็มก็ดีนะ พวกหมูเนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มก็คือ อร่อยเด็ดเลยนะครับแต่ว่าผมว่าพวกเนื้อเนี่ยกินเปล่าๆได้อยู่แต่ถ้าใคร อยากได้แบบ รสชาติเพิ่มเติมก็จิ้มกับน้ำจิ้มก็ดีนะครับ นี่อันนี้จะเผ็ด นี่จะหวาน แล้วมีอะไรนะที่เคาน์เตอร์พริกกระเทียมก็ไปหยิบได้ที่เคาน์เตอร์ปรุงน้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้มอะไรนะเต้าหู้ยีเฉยๆก็จะมีตรงโซน ให้ปรุงน้ำจิ้มได้อีกอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ไปนะเพราะคนเยอะนะ อันนี้เป็นโซนกดน้ำนะครับ ก็มีไอติม ให้ตักเองโอ้ ไอติมหลายรสมาก นี่ของหวานอีกอันหนึ่งนะครับวุ้นจีน วุ้นใสๆ วุ้นจีนนะครับของหวานอันหนึ่ง ยังไงเนี่ยคล้ายๆโอเอ๋วของภูเก็ต เป็นวุ้นเยลลี่ ถ้าใครเคยไปภูเก็ตก็โอเอ๋วอะ ใช่โอเอ๋วเธอ <laughs> ของหวานไอติมเขาก็จัดเต็มนะเปิดหลายกล่องนะไม่ได้เปิดแค่กล่องเดียวกล่องสองกล่อง โอเคจบไปแล้วสำหรับ EP นี้นะครับแมน mala เอ้ยไม่ใช่ Hotpot Man mala นะครับก็ ที่สาขาบางนานะครับก็ดีนะดีงามตามที่แบบ ตามความเดือดของคิวที่มารอกินเลยนะครับก็คือ แบบราคาดีนะ499นะผมว่าคุ้มมากนะได้เนื้อใส่เนื้อก็แบบคุ้มอะนะถึงจะมี3แบบแต่ว่า เนื้อดีทั้ง3ตัวเลยนะครับส่วน เมนูอื่นอย่างพวกฟองเต้าหู้พวก ไอ้อะไรนะก้านผักกาดหอมเนี่ยมันจะอยู่แบบในร้านแบบราคาร้านดังๆเนี่ยอันนี้ก็มีใน buffet นะ มันก็ คุ้มนะกุ้งแกะเปลือก นะก็สมแล้วที่แบบมีคิวมารอเข้าตั้งแต่เปิดร้านเลยนะสำหรับวันธรรมดานะก็ถือว่าโอเคนะคุ้มนะราคาเนี่ยผมว่าคุ้มเลย นะคนที่ สาย mala ชาบูเนี่ยนะควรมานะควรมาลองเด็ดจริงนะแนะนำนะ จริงๆคุ้มนะหรือว่าใครที่แบบไม่ได้ใส่เนื้อเนี่ยกินหมูเนี่ยก็ได้นะหมูเขาก็คุณภาพดีนะตัว399เนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มแหละนะตัวที่เป็น499เนี่ยก็จะได้เนื้อเพิ่มมาแล้วก็เครื่องในเพิ่มมาแต่399ก็มีเนื้อเหมือนกันจะมีตัว ไอ้สันคอกับใบพายอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้า299ที่คนที่กินหมูอย่างเดียวเน้น299ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดีนะอ่ะเบ็ดเสร็จค่าเสียหายเนี่ยก็ประมาณ 1,100 กว่าบาทนะรวม ค่าน้ำซุป mala 99 บาทแล้วนะก็คุ้มมากนะที่บอกว่าคุ้มจริงๆเพราะเมื่อวันก่อนไปกิน mala สายพานเหมือนกันที่เป็นเสียบไม้นะที่เริ่มต้นไม้ละ5 บาทหมดไป 1,200 นะอันนี้กินบุฟเฟ่ไม่อั้นนะฟองเต้าหู้ไม่อั้นเนื้อไม่อั้นนะ 1,100 นะก็ถือว่า คุ้มมากคุ้มราคาได้ 1,174 บาทรวมแวตแล้วนะคุ้มจริง มาลองมาแนะนำ การันตีไม่ผิดหวังของดี ทุกอย่าง ที่วันที่ผมมานะ <laughs> ของดีทุกอย่างก็เตรียมตัวมารับคิวแต่เนิ่นๆนะวันหยุดนะหรือว่าเมื่อกี้ผมเห็นนะก็มีคนรับจ้างเอาคิวอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ติดต่อตรงไหนนะก็ลองไปหาดูนะครับผมโอเคก็ ฝากไลค์แชร์และ Subscribe ด้วย EP หน้าไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย